ที่เขาบอกว่า 50 คลิปเปลี่ยนชีวิตนะคะ มันเปลี่ยนชีวิตหนูจั่งใด กินแซ่บแบบอีสานสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากินตำตีนไก่ใส่หมูยอด้วยจ้ะ ฉลอง 200 Subscriber นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เขามาติดตามช่องกินแซ่บแบบอีสานด้วยค่ะ ตอนนี้เดินทางมาสู่ 200 Subscribe แล้วนะคะ ถ้าไม่มีพี่ๆทุกคนก็คงไม่มีหนูมาถึง 200 Subscribe ในวันนี้ ก็เลยจะมาฉลอง 200 Subscribe คนเดียวด้วยจ้ะ กินคนเดียวแบบเวอร์วังนะคะ ตำตีนไก่ใส่หมูยอนะคะ มีแครอท อันนี้เป็นผักไทร ยอดมะระขี้นกนั่นจ้ะ ลวก แล้วก็มีสลัดนะคะ แล้วก็มีผักหมนะคะ ผักขม ผักขมใหญ่บ้านเฮานั่นจ้ะ มากินกันเลยจ้า ขวม โอ้ อร่อยมากเลยค่ะ ตำตีนไก่ใส่กระชายด้วยจ้ะ ตำใส่กระชายคือเก่า เพื่อความหอมของอาหารนะคะ อร่อยมาก อากาศร้อนมากค่ะ ตำใส่กระชาย ใส่พริกสดแบบเผ็ดๆ แบบโพดโพ โรยเม็ดกระถินนะคะ ยอดผักไทรพี่น้อง แซ่บเลย เอามาลวกก่อน อร่อยมาก ข้าวปุ้นอยู่ข้างลุ่ม คืออยากไหมจ๊ะ อยากกินอิหยังเผ็ดๆ ตีนไก่จ้ะ บ่ได้ต้มให้มันเปื่อยแฮงเด้อ ต้มแบบพอดี ต้มใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดใส่เกลือนิดหน่อยด้วยจ้ะ เพื่อจะได้หอมๆจะได้บ่คาวเนาะ โอ้กินยากพี่น้อง ผักใส่ขมๆยอดมะระขี้นกมันจ้ะ แบบ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้ช่องหนู ที่เข้ามากด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆ เดินทางมาสู่ 200 Subscribe แล้วค่ะ อร่อย เผ็ด นัวแล้วก็ส้ม อือหือ ตำมากเลยแบบนี้ แค่น เผ็ดแล้วจ้ะ อาสิว่าบ่เผ็ดเด้นี่ เผ็ดแล้วเด้นี่ ช่วงนี้อากาศร้อนแรงจ้ะ ตอนนี้น่ะเวลา 18 นาฬิกานะ ยังบ่เซาร้อนอยู่ อากาศร้อนๆนี่มันสิมักมาพร้อม โรคลมแดดเด้จ้ะพี่น้อง ฮีทสโตรก อากาศร้อนๆแบบนี้ฮีทสโตรกมาแน่นอน ฮีทสโตรกก็คือลมแดด อาการของมันก็คือปวดมึนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน มีอาการแบบอุณหภูมิในร่างกายอะมากกว่า 40 องศา ตัวร้อนกระหายน้ำด้วยจ้ะ แล้วก็สิมีเหงื่อออกมาก จนถึงกระทั่งเบิดเหงื่อเบิดแล้วเหงื่อบ่ออกแล้วนะจ๊ะ หัวใจเต้นแรง เป็นลม แล้วก็เบิดสติด้วยจ้ะ ที่หนูเว้ามานี่ก็คืออาการของฮีทสโตรกจะคือลมแดด ให้สังเกตตัวเองนะคะ ถ้ารู้สึกกระหายน้ำให้ฟ้าวกินน้ำเด้อ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือ 1 หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สารเสพติด 2 ใส่เสื้อผ้าที่มันระบายอากาศได้ดีด้วยจ้ะ 3 ข้อที่ 3 ก็คือ ไม่ไปอยู่ในที่ที่มันแบบห้องทึบๆ อย่างเช่นห้องกระจกที่มันทึบๆนะคะ 4 อย่าปล่อยให้เจ้าของกระหายน้ำ ก็คือก่อนออกไปตากแดด และก็หลังไปตากแดด ให้กินน้ำหลายๆ เพื่อลดการกระหายน้ำนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นฮีทสโตรกหรือลมแดดนะคะ พี่น้อง เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนแฮงนะคะ ร้อนเหมือนซ้อมตกนรกเลยนะคะ ร้อนมากๆใครที่ทำงานกลางแจ้ง เฮ็ดงานในที่ที่มันแดดๆ เกลือแร่นี่ต้องมีไว้พร้อมเลยเด้อจ้ะ เกลือแร่สำหรับการสูญเสียเหงื่อในร่างกาย ต้องเตรียมพร้อม เพราะว่าหยัง เพราะว่าฮีทสโตรกมันทำให้คนเสียชีวิตได้นะคะ ถ้าเกิดว่าร่างกายเราขาดน้ำแล้วเราช็อกกะทันหัน แล้วไม่มีคนเห็น เราก็จะเสียชีวิตนะคะตอนนี้ระยองก็ร้อน ตอนกลางเว็นย่างออกไป โอ้โห ว่าแม่นหนังสิไหม้พี่น้อง ร้อนคัก แล้วยิ่งแบบอยู่ในห้องแอร์ แล้วเดินออกไปอ่ะ ปวดหัวตุบๆเลยพี่น้อง แบบมันเย็นๆ แล้วก็ไปร้อนๆอ่ะ สุดยอด นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็ดูแลตัวเองเด้อ กินน้ำหลายๆ อันนี้เพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ดอกจ้ะ เพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ดอกแต่มันแซ่บ <laughs> เป็นน้ำดื่มวิตามินยันฮี มันมีวิตามิน B12 B6 B3 ช่วยในการทำงานของระบบประสาทนะคะ มาค่ะทุกคนได้หยังกินข้าวแลง กินตำตีนไก่นำหนูเด้อ แบบแซ่บๆ ผักสะไล ข้าวจะเว้า <laughs> ลมเข้าท้องเลยสิอิ่มก่อน คำใหญ่ๆพี่น้อง ร้อน ถ่ายคลิปว่าสิบ่เปิดพัดลมดอกพี่น้องแต่ว่า โอ้ยสิเป็นลมก่อน <laughs> ก็เลยเปิดพัดลม กินยากไหมพี่น้อง บ่ได้พ้อกันอีกดอก ตำตีนไก่นี่ กินยากมาก <laughs> เศร้าๆ แต่รุ่นซื้อเล็บมือนางดีกว่า ผักขม ผักขมลวก โอ้บักพริกบักพริก นัวมาก ขายด้วยจ้ะ ตัวละ 100 ใครอยากได้ไปทักในเฟซ โอ้ย ใครอยากได้เสื้อผ้าไปทักในเพจด้วยจ้ะ เพจกินแซ่บแบบอีสาน ขาย เบิดแล้วจ้ะ เหลือแต่บักพริกกับไก่ เซากินละ กินยากแฮงพี่น้อง โอ้ย รอบหน้าตำเล็บมือนางดีกว่า ตีนไก่กินยากมาก นั่นแหละจ้ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดซับสไครบ์ให้ช่องหนู หวังว่าจะได้ฉลอง 300 400 500 ซับสไครบ์นะคะ ตอนนี้ 200 แล้วนะคะ ก็จะเดินทางต่อนะคะ ที่เขาบอกว่า 50 คลิปเปลี่ยนชีวิตนะคะ มันเปลี่ยนชีวิตหนูจั่งใด <laughs> บ่ มันบ่ทันได้เปลี่ยนจ้ะ หนูเฮ็ดมาหลายกว่า 50 คลิปแล้ว ไม่มีคลิปไหนปังเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกินแซ่บแบบอีสานด้วยนะคะ จะได้มีคลิปปังๆ กับเขาบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ตำตีนไก่ฉลอง 200 ซับสไครบ์ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ